ดาวอาทิตย์นะคะเป็นดาวประจำตัวของชาวสิงห์นะคะ ในวันที่ 15 มิถุนายนนี้นะคะ ดาวอาทิตย์เป็นราชาโชคนะดังนั้นชาวสิงห์จะได้รับโชคจากดาวประจำตัวในครั้งนี้นะคะ จากแง่มุมไหนบ้างไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะสำหรับท่านที่ลัคนาราศีสิงห์ฟังได้เลยนะคะ รวมทั้งผู้ที่เกิดช่วง 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายนก็รับฟังได้ ถ้าสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์เรื่องดวงดาวกดติดตามไว้นะคะ ดาวอาทิตย์นะคะเป็นดาวสำคัญของชาวสิงห์นั้นเนื่องจากเป็นดาวประจำตัวนะคะ ในรอบนี้นะคะ ดาวอาทิตย์เป็นดาวที่เดินรายเดือนนะ 15 มิถุนายนนะคะ จะย้ายเข้าสู่ภพลาภผลนะคะแล้วก็ยังเป็นราชาโชคด้วยนะส่งผลให้ชาวสิงห์ก็มีโชคลาภเกี่ยวกับตัวตนของเรานะคะ เรียกว่าเกิดความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้นกับตัวตนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางสังคมนะคะ มีโอกาสดีนะโชคลาภดีขึ้นเรียกว่าดวงชะตาดีขึ้น บางท่านมีโชคลาภนะเกี่ยวเนื่องจากเรื่องยศศักดิ์ตำแหน่งนะคะ มีความเจริญก้าวหน้าทางการงานนะหรือคุณได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ มีหน้ามีตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพลักษณ์การเข้าสังคม ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของความน่าเชื่อถือ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานองค์กรต่างๆนะรวมถึงตัวเราเนี่ยก็มีวาสนาดีด้วยนะไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าจะปลอดโปร่งดีขึ้นกว่าที่ผ่านมานะคะส่งผลเรื่องความมั่นใจในตัวเองนะคะ เรียกว่ากลับมามีมากขึ้นนะนอกจากนี้เรื่องของอำนาจเรื่องของหน้าตาทางสังคมนะหรือภาพลักษณ์ที่คนอื่นมองเราก็ดีขึ้นด้วยนะคะสำหรับในช่วง 19 มิถุนายนถึง 4 กรกฎาคมนะคะ จะมีดาวพุธเดินหน้ามาร่วมด้วยนะคะ ดาวพุธในรอบนี้นะคะ เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพลาภผลนะแล้วก็ดาวอาทิตย์ในช่วงเวลาเดียวกันก็เป็นราชาโชคดังนั้นนะคะ ถือว่าชาวสิงห์จะมีดาวในภพลาภผลถึง 2 ดวงนะคะ ดาวพุธก็สำคัญเช่นเดียวกันนะเพราะว่าเป็นดาวเรื่องเงินนะคะ ผลประโยชน์รายรับรายได้ เมื่อไปสัมพันธ์กับดาวประจำตัวนะคะ ส่งผลให้ชาวสิงห์ในช่วง 19 มิถุนายนถึง 4 กรกฎาคม โดดเด่นเรื่องของ การติดต่อสื่อสารนะคะ การงานที่เกี่ยวข้องกับวิชาการก็ได้ นอกจากนี้นะคะ คุณยังเกี่ยวข้องกับเรื่องข้อมูลข่าวสาร เรื่องการยื่นเรื่องวิ่งเต้นนะ เรื่องของการประสานงานต่างๆ เป็นเงินเป็นทอง เรียกว่าอยู่ในจังหวะที่ราบรื่นทำได้ดีนะ ที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นๆ หรือว่า เกิดจังหวะช่องว่างที่ทำให้เราสามารถหาผลประโยชน์หาเงินหาทองได้ในช่วงนี้นะคะ ดาวพุธเป็นเกษตราธิบดีในภพลาภผลนะคะ ส่งผลดีกับเรื่องของการงานที่เป็นเกี่ยวข้องกับการพูดอ่านเขียน การนำเสนอนะคะ เรื่องของดาวพุธยังไปเล็งภพเรือนปุตตะนะ คุณมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องไอเดียความคิดจินตนาการช่วงนี้นะคะ ขายไอเดียขายความคิดหรือนำเสนออะไรก็มักจะได้การตอบรับที่ดีนะคะ มีโชคลาภหรือเรื่องบุตรหลานบริวารได้นะ เช่นบุตรหลานบริวารนำพาเราไปสู่เรื่องดีๆนะคะ หรือได้ไอเดียความคิดโปรเจกต์ใหม่ๆนะ หรือเรื่องเงินทองมาจากคนอายุน้อยสักต่ำกว่านะคะ ช่วงนี้อาจมีรายได้ดีขึ้นนะ มีความคล่องตัวทางการเงินนะ ต้องเกี่ยวเนื่องจากเรื่องของ การเงินการงานนะเนื่องจากดาวพุธนะคะเป็นดาวกระดุมพระนะก็คือความหมายคือเรื่องเงินทองผลประโยชน์รายรับรายได้นะเรียกว่าการเจรจาการพูดคุยใดๆที่เกี่ยวข้องกับการต่อรองผลประโยชน์นะคะเรื่องการตกลงกับหุ้นส่วนเรื่องของการแบ่งสรรปันส่วนผลกำไรในช่วงนี้ถือว่าเมื่อดาวอยู่ในภพลาภผลมีโอกาสที่ชาวสิงห์จะได้เปรียบนะคะหรือว่า ได้เงินพิเศษเงินที่เข้ามาเนี่ยคล่องตัวกว่าปกตินะคะช่วงนี้มีลาภผลจากเรื่องข้อมูลข่าวสารนะอาจจะได้ เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะได้ประโยชน์จากเรื่องการให้ความรู้หรือว่าคุณเองเนี่ยได้ความรู้อะไรใหม่ๆที่ไม่เคยรู้มาก่อนนะได้เคล็ดลับนะคะหรือว่า วิธีการนะที่จะทำให้เรื่องของการงานเรื่องของการค้าเนี่ย เป็นไปได้ดีอย่างรวดเร็วมีโชคลาภจากเรื่องเอกสารใบอนุญาตนะคะหรือช่วงนี้เนี่ยไปทำเรื่องอะไรที่ยากๆก็สามารถที่จะสำเร็จได้ด้วยดีเพราะคู่14เนี่ยเป็นคู่ที่เกี่ยวข้องกับติดต่อสื่อสารโดยตรงนะคะมีโอกาสไปเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ไฮเทคเทคโนโลยีใหม่ๆนะไม่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะกำลังอยากจะได้โทรศัพท์มือถือใหม่นะคะได้อุปกรณ์ที่มาช่วยในเรื่องการงานการค้าที่มีคุณภาพดีขึ้นมีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมเทคโนโลยีนะแล้วก็มาช่วยเหลือเกื้อหนุนทางการงานนะคะมีโชคลาภจากเรื่องงานอดิเรกของสะสมของที่ชอบนะหรือว่าได้มีโอกาส ซื้อของที่อยากได้นะเรียกว่าอาจจะเป็นการใช้จ่ายเพื่อความสุขส่วนตัวข้าวของที่เล็งไว้นานแล้วนะคะมีโอกาสได้มาเป็นเจ้าของอย่างไรก็ดีชาวสิงห์ต้องใช้ความอดทนมากๆนะกับเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญานะบางคนเกี่ยวกับคู่ครองนะเนื่องจากดาวที่เป็นคู่ศัตรูกับดาวคู่นี้ในภพลาภผลก็คือดาวราหูนั่นเองนะคะส่งกำลังถึงกันได้นะดังนั้นเนี่ยบางครั้งนะเรื่องไอเดียทัศนคติไม่ค่อยตรงกันกับเรื่องหุ้นส่วนหรือคู่ค้าคู่สัญญานะคะเรื่อง ปัญหาจากคำพูดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ไม่รู้เรื่องนะลักษณะนิสัยบางประการของคู่ครองคู่ค้าที่ทำให้เราต้องอดทนนะคะหรือมักจะพบเจอคนจุกจิกเรื่องมากเนี่ยลักษณะเนี้ยมันก็จะปะปนมาเนื่องจากชาวสิงห์เนี่ยดาวเสาร์เล็งลัคนานะคะทำอะไรก็มักจะมีเหตุให้เครียดให้วิตกนะหรือว่าไม่ค่อยปลอดโปร่งนะเหมือนมีอะไรมาเพ่งเล็งเรานะคะแต่เนื่องด้วยนะคะดวงดาวจรเดือนนี้นะก็คือทั้งดาวอาทิตย์และดาวพุธค่อนข้างส่งเสริมดีกับชาวสิงห์นะคะถือว่า มีโชคมีลาภปะปนมาด้วยนะเรื่องความทุกข์ความเครียดก็มีปะปนด้วยเช่นกันนะเป็นจังหวะที่ชาวสิงห์ต้อง บริหารทั้งเรื่องโชคลาภและความเครียดความวิตกกังวลเรื่องของการแบกรับไปในเวลาเดียวกันนะคะสำหรับดาวอาทิตย์นะดาวประจำตัวชาวสิงห์นะคะเป็นดาวเดินรายเดือนนะมีการโคจรค่อนข้างเสถียรคือเดินช่องละ1เดือนนะคะไม่มีการโคจรผิดปกติไม่ถอยหลังไม่หยุดนิ่งนะคะแล้วก็ในช่วง รอบหน้านะหลัง 17 กรกฎาคม ดาวอาทิตย์จะมีมาตรฐานเป็นมหาจักรนะคะ เป็นมาตรฐานที่ค่อนข้างโลดโผนนะให้คุณกับดวงชะตาค่อนข้างแรงนะคะ ดังนั้นนะชาวสิงห์สามารถอัปเดตดวงชะตาในแบบรายเดือนนะคะ ของดาวอาทิตย์ได้ที่ช่อง Hora59 เหมือนเดิมนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่นะคะ กับการอัปเดตดวงชะตาของชาวสิงห์ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ